อันนี้พาญาติโยมมาชมงานหัตถกรรม ฝีมือคนไทย ทำจากไม้ไผ่วัสดุธรรมชาติ ณ ริมแม่น้ำโขง พระธาตุล่าหนองนะครับ สวยมากมากเลย อนุโมทนาบุญ สวยงามญาติโยม สวยงามจริงๆครับ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่ที่รังสรรค์ได้ แบบว่าแบบหาดูได้ยากครับญาติโยมนะครับ ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับนี่นะครับ เป็นไม้ไผ่ครับ งานจักสานงานประดับประดอย สวยงามนะครับญาติโยมมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ สาธุครับ